สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP 3 นะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ก็รอบเย็นนะคะพี่จ๋าพบกันที่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ หมายเลขที่1เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ หมายเลข1นะคะพี่จ๋าสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เตารีดปู่ทวดเนื้อหาเก่าๆค่ะ หมายเลข2นะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่พ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี 2516 ค่ะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่หลวงพ่อแดงปี 16 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC 300 บาทหมายเลขที่3ค่ะ หมายเลขที่4เป็นนางพญานะคะพี่ นางพญาเสน่ห์จันทร์นะคะพี่จ๋านางพญาเสน่ห์จันทร์หมายเลขที่4ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระนางพญาเสน่ห์จันทร์หมายเลข4ค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะ หมายเลข5นะคะพี่5เป็นนางพญาค่ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นพระนางพญาค่ะ หมายเลขที่5เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบค่ะพี่รุ่นพิเศษค่ะ เหรียญหลวงปู่ชอบนะคะพี่จ๋ารุ่นพิเศษ 2510 10อะไรพี่14หรือ15 14เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่จ๋าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะ เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นพิเศษค่ะพี่หมายเลขที่6ค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่เก่าสวยจ้ะ หมายเลข7เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมหมายเลข7ค่ะ2482ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทหมายเลข7ค่ะ หมายเลขที่8เป็นปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ หลังยันนะคะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยด้านหลังมียันค่ะพี่ นี่ค่ะยันหลังชัดสวยนะคะพี่จ๋าเนื้อหาออกสีดำๆค่ะพี่ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะหมายเลข8ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่หมายเลขที่9เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข9นะคะพี่จ๋า พี่ๆที่ถูกใจสนใจค่ะ 0849158065 นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ อ่ะหมายเลขที่9นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะหมายเลขที่10เป็นพระกิ่งเปียกทองค่ะพี่กิ่งปวเรศเปียกทองหมายเลข10ค่ะ กิ่งปวเรศเปียกทองนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่10หมายเลข10นะคะพี่300บาทค่ะ11เป็นชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่เปียกทองนะคะพี่จ๋า ชินราชพิมพ์แต่งเปียกทองหมายเลข11ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข11แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ อ่ะ12เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ กิ่งปู่ทิมใต้ฐานตอกโค้ดนะคะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่จ๋าแล้วก็ตอกโค้ดค่ะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่12ค่ะ นี่ค่ะ มีร่องรอยการอุดแล้วก็ปิดทองต่อโค้ดศาลานะคะพี่หมายเลข12 300 บาทค่ะ13เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะเตารีดเนื้อตะกั่วนะคะพี่หลวงพ่อพรหมค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่2องค์500 บาทค่ะ หมายเลข14เป็นพระเนื้อดินหลวงปู่บุญค่ะพี่จ๋า พระเนื้อดินนะคะพี่ปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะ เนื้อหามาเก่าๆนะคะพี่จ๋าเนื้อดินนะคะพี่หลังจานชัดสวยแบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่14ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบหมายเลข15ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่หมายเลขที่15ค่ะ แบ่งปัน300 บาท2องค์500 บาทค่ะ16เป็นเหรียญกันภัยหลวงพ่อจงค่ะพี่พ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่จ๋าหน้าตาชัดสวยนะคะพี่เหรียญกันภัยหลวงพ่อจงค่ะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่จ๋าหมายเลข16ค่ะพี่300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ 0849158065 ค่ะติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ17เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดไร่วารีค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดไร่วารีหมายเลข17ค่ะ มีร่องรอยการฝังพลอยหน้าหลังนะคะพี่ปู่ทิมวัดไร่วารีแบ่งปันที่300 บาทหมายเลข17ค่ะ18เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่จ๋าบ้านกลางนะคะพี่ขุนแผนวัดบ้านกลางเก่าสวยค่ะเป็นเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ หมายเลขที่18ค่ะพี่จ๋าเป็นพระขุนแผนค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข18ค่ะ19เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตานะคะพี่ด้านหลังยันค่ะเป็นเนื้อโลหะค่ะพี่จ๋า ปิดตาหลังยันเนื้อโลหะค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปิดตาหมายเลข19 300 บาทค่ะหมายเลข20เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่พ่อกลั่น2469สภาพใช้นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ พ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะเป็นเหรียญ2469แบ่งปัน300 บาทหมายเลข20ค่ะ21เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ พ่อปานนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินค่ะพี่เก่าค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการอุดผงเก่าๆค่ะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่22เป็นพ่อปานเช่นกันค่ะพี่ องค์นี้นะคะพี่จ๋าเหมือนผ่านการใช้งานมาเนาะพี่เนาะเก่าๆค่ะ ขี่นกนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่นกค่ะ หลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าเนื้อดินหลวงพ่อปาน300 บาทค่ะพี่อุดผงด้านบนเก่านะคะพี่จ๋าเนื้อหานี่ค่ะพี่เป็นเนื้อดินนะคะ300 บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะ เหรียญหล่อหน้าเสือนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยค่ะพี่300 บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาหมายเลขที่24 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ25เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ ปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่300 บาทหมายเลข25ค่ะ26เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่ามากนะคะพี่สำหรับองค์นี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข26ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ 0849158065 ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหมายเลข26ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ27เป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่จ๋า ใบหน้าใบตาชัดสวยยิ้มอารมณ์ดีนะคะพี่ นี่เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข27ค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่อาจต้องแจ้งก่อนนะพี่นะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข27ค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนปี56นะคะพี่ <coughs> กราบขอโทษขออภัยค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนค่ะพี่ จังหวัดอยุธยานะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังมีการตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะหลวงพ่อรวยพร้อมกล่อง300 บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500 บาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ29เป็นพระเนื้อดินปางเปิดโลกค่ะ พระเนื้อดินปางเปิดโลกนะคะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าๆค่ะพี่ นี่นะคะ พระเนื้อดินปางเปิดโลกค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขที่29ค่ะ30เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังมีรอยจานค่ะหล่อปู่สุขหลังจานนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขที่30 300 บาทค่ะ31นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัววัดลอนพัทลุงค่ะพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อวัดลอนพัทลุงค่ะ แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแม่บ้านนะคะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะหมายเลข32เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ปี2517ค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญส่งน้ำเก่าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญปี2517ค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่32ค่ะ33เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่นี่ค่ะ เนื้อหามาแบบนี้นะคะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลข33ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่300 บาทค่ะ34เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลข34ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข34ค่ะ35เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพหมายเลข35ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ นี่เป็นหมายเลข35ค่ะ36เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่สาวนี่ค่ะมาแบบนี้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข36ค่ะ อ่ะ นี่นะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ๆ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP เย็น EP 3 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า